การทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พี่คิมเปิดเตายังไงนะ
ฮะแล้วทีนี้ขั้นตอนต่อไปใส่อะไร
ใส่แครอท
ใส่กุ้ง
ไม่ใช่ใส่หอมก่อน
เฮ้ย
หอยมันกระเด็นใส่มือ
ใช่ผมไม่ได้อยู่กับพี่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ้าวโอเคโอเค
คนรักกันเขาก็ต้องมีเวลาของตัวเองบ้าง
แล้วมันน่ารักจริงๆฮะ
อ่าลื้อลื้อโชว์หมีหน่อย
อ่าแน่ โอ้โหอร่อยจริง
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการกินกัน
สวัสดีครับ กินกันปะ
ขอต้อนรับคิมมอนและคอปเตอร์
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดั
บ
ครับ
ีเจอกันอีกแล้วคู่นี้ต้องบอกว่าจิ้นกันเป็นคู่จิ้นแบบแพ้แม็กตุนเล็กน้อย
หมายถึงว่าระยะเวลานะครับ
หมายถึงอายุ <laughs> วันนี้มาแล้วต้องมีบททดสอบว่าเธอสองคนเนี่ยจิ้นกันจนรู้ใจกันมากน้อยแค่ไหน
ครับ อาจจะแพ้แม็กตุนนิดเดียว
ยังไงเธอก็ชนะ
อะไรนะถูกข้อเดียว
อ๋อถูกข้อเดียวถามสิบข้อถูกข้อเดียว
นี่นี่คุณยังเรียกว่าคู่จิ้นกันอีกเหรอครับแม็กตุน
ถามคิมมอนก็จะเป็นเรื่องของคอปเตอร์
ครับผม ฮะ
อ่า
เมนูที่คอปเตอร์ชอบกินมากที่สุดคือ
หมูหมูสามชั้นคั่วเกลือ
เธอจ๊ะคือแค่หมูก็ผิดแล้วจ้ะคำตอบคือ
ไปแล้วผมลืม
เอาคอปเตอร์ไม่มีคำตอบแล้ว
เธอเป็นคนให้คำตอบไว้ว่าคือข้าวหน้าเนื้อ
ใช่ข้าวหน้าเนื้อ
โอ้โห อยู่ผมกินกินข้าวกับผมมาสั่งแต่ไอหมูก็ไอคั่วเกลือ
ผมไม่ได้อยู่กับพี่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ้าวโอเค
คนรักกันเขาก็ต้องมีเวลาของตัวเองบ้าง
ก็คือรักกันแต่ว่าก็ต้องมีเวลาของตัวเองบ้าง
<laughs> เอาจริงๆเราไม่เคยเราไม่ค่อยไปได้ได้แบบแต่ว่าถ้า
กินกันไม่ค่อยได้กินกัน
ไม่ได้กินกันเท่าไหร่
เมนูที่คอปเตอร์เกลียดมากที่สุดคือ
ทุเรียนไป
ถูกต้องค่ะ เฮ้ยชนะไปเลย
ชนะแล้ว
ทำไมถึงรู้ว่า
ชัดเจนในจุดยืนว่าเขาไม่ชอบทุเรียนครับ
เพราะว่าอะไรถึงไม่ชอบทุเรียน
ผมเหม็นกลิ่นทุเรียนครับครอบครัวผมอะสี่คนอะพ่อแม่พี่สาวสองคนกินทั้งบ้านเลยครับ
สุด
อืม
มีมีมีผมคนเดียวไม่กินทุเรียน
ชีวิต
คือถ้าบอกว่าใครกินทุเรียนเขาจะเหม็นหน้าคนนั้นเลยนะครับเลิกคบเลย
จริงเหรอ
ใช่ทุกวันนี้ก็ไม่ได้คบกันนะครับนี่แบบปลอมๆนะ
ไม่ละ อ่ะสไตล์การแต่งตัวของคอปเตอร์เป็นแบบไหน
เป็นแนวแบบว่าฮิปสเตอร์เล็กๆเป็น oversize ครับผม
ถูกอีกแล้วว่า ไม่สนุกแล้วว่าไม่ถามแล้วถูก
และอาจจะไม่รู้ก็ได้ครับ <laughs> ข้อแรกยังผิดเลย
คือแบบแนวแบบ
oversize หน่อยอันนี้มันง่ายเพราะว่าเราเขาแต่งตัว
oversize หน่อย
unique มากครับเป็นสไตล์เป็นของตัวเอง
อืม ก็คือง่ายๆถูกไหม
ๆใช่ครับง่ายง่ายง่ายแบบ
เขาเป็นคนเขาเป็นคนง่ายๆครับ
คือข้างบนน่ะชอบใส่แบบชิ้นชิ้นเดียวเลยแต่ว่าให้มันดูโคร่งกว่าตัวหน่อยกางเกงก็แบบว่าบางทีก็เดฟบ้างหรือว่าขาแบบกระบอกแบบบานๆบ้าง
เออ อ๋อแต่กางเกงอ่ะเน้นว่าควรจะเป็นแบบเล็กหน่อยแต่เสื้อโคร่งๆ
อืม อันนี้อันนี้ถือว่ายากนะผมมันง่ายกว่าไม่ใส่เลย
ใช่
อืมกางเกงในล่ะ
ฮะ
เออกางเกงในก็ไม่ใส่ง่าย
ไหนดูหน่อยดิพี่
อ่ะนิสัยประหลาดสุดของคอปเตอร์คือ
หลับบ่อยหลับตลอดเวลา
ถือว่าผิดค่ะคำตอบคือ้คุณจะไม่ชอบอยู่ในที่ที่วุ่นวาย
โอ
ใช่
เอาผมก็ทายถูกนี่
ถูกยังไง
ถูกยังไงคุณไม่ได้พูดมาตั้งแต่
ถูกถูกในหัวแต่ไม่ถูกออกมา
ท่าเดินของคอปเตอร์เป็นแบบไหน โชว์
เดี๋ยวก่อนแล้วคำตอบมันจะเป็นยังไงอะ
ก็เป็นท่าเดินไง
แต่เขาจะมีการกำมือเขาจะเดินกำมือนิดนึงแล้วเขาจะ
ไหนเราเดินสีเดินสีเราเดินยังไง
ใครเขาเดินกันอย่างนั้นพี่เขาเดินอย่างนี้
อ่ะ
โอ้โห
อ่ะ
โอ้โห
อ่ะถ้าเดินอย่างนี้ผิดก็ได้เอาถ้าแล้วแต่แล้วแต่เลย
อันนี้จริงๆแล้วผมเดินยังไง
อันนี้ที่งานที่ถูกหรือผิดอ่ะ
สังเกตว่าเหมือนเหมือนเขาจะเดินกำมือชอบเดินกำมือ
ไม่ถูกหรือผิดอ่ะ ผมเดินจริงๆเหรอ
ก็คือชอบเดินกับมือถือว่าถูกนะฮะเรื่องที่คอปเตอร์ไม่อินสุดๆคือ
ถูก
ไม่อินสุดๆเหรอเดินแบบ ไม่ชอบเดิน
ผิดค่ะเขาไม่ชอบออกกำลังกาย
อ๋อ
เขาไม่วิ่ง
แต่เขาเคยเป็นนักกล้ามนะเดี๋ยวตีตายเลย
ก็คือมันมีช่วงหนึ่งที่ผมแบบว่าเหมือนกับอยากเข้าวงการบันเทิงเนาะแล้วเราก็แบบเอย
เออ ไปเล่นกล้าม
เราก็แบบเรารู้สึกว่าเราแบบเหมือนกับก็คุณแม่ก็บอกว่าดูแลตัวเองหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ต้องแรง เออเออเออ
ผมก็เลยไปเล่นกล้ามไปเวท
นี่คุณก็มีอยู่จริงๆนะเขาเป็นคนโครงสวยมากเลยนะ
คนหนึ่ง
นักว่ายน้ำไม่ใช่หรอ
ใช่ครับเป็นนักกีฬาว่ายน้ำครับ
อ้าวแล้วทำไมอยู่ดีไม่ชอบออกกำลังกายแล้ว
ก็พอเข้าวงการปุ๊บก็เลยรู้ตัวว่าชอบแสงไฟมากกว่า
ก็เลยไม่ว่ายน้ำหน้าตาตลกสุดของคอปเตอร์ที่คิมมอนเคยเห็นทำเป็นตัวอย่าง
ก็เลยไม่ว่ายน้ำ
อ่าอย่างเงี้ย เออ
ถูกข้อนี้ถูก
ไม่ค่อยทำหน้าอย่างอื่นตาหลงตาเหล่ก็ไม่ค่อยทำ
ไหนเราไหนพี่ลองทำตาเหลดิโอ้ยเหมือนนั่นเนี่ย
เหมือนพี่เหมือนคอปเตอร์เหรอ เหมือนคนบ้า
เล่นมุกเล่นมุกเล่นมุก
ครับผม
คำพูดติดปากของคอปเตอร์ที่คุยกับคิมมอน
เอ่อ bye bye เอ่อ เอ่อเอ่อซีซัว
โอ้ย เอาคำเดียวได้ไหมอ่ะไม่หวานไม่หวานเพื่อให้ถูกอ่ะ
นะ ถ้าแปลกสำหรับผมนะผมไม่เน้นถูกก็ได้แต่ว่าผมชอบคำว่า bye bye เขาอะ
bye bye
เออเขาชอบ bye bye
มีปัญหาเรื่องนี้ตีกันมานานมากคือ บาย
bye bye
บายบาย
bye bye
บายบาย
ก็ได้นี่
บายบาย
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก็ปกติคอปเตอร์
เออ
bye bye
บายบาย
bye bye <laughs> ก็ถือว่าถูกครับผมเฮ้ยได้กี่ข้อ เขารู้ใจคุณทั้งห้า
เฮ้ย
ผักที่คิมมอนเกลียดมากที่สุด
เรียบร้อยแตกแล้วข้อหนึ่ง
แตงกวา
เป็นคำตอบที่
ผิดแน่ๆเลย
ผิดฮะ
ผิดฮะ
คำตอบคือ
มะเขือพวง
พี่ไม่เคยสั่งอะไรที่มันเกี่ยวกับมะเขือพวงเลย
ก็เขาไม่ชอบเขาจะให้เขาสั่งได้ยังไง
<laughs> แล้วมันจะนึกไม่ถึงไง
ผมไม่ชอบแล้วผมจะสั่งทำเตียหักอะไรหรอ
ปกติเวลาคุณสั่งกินกินข้าวผัดบางทีคุณก็ไม่ค่อยกินผัก
อ่าผมมีปมไง
ทำไมอะครับ
เด็กๆแม่บังคับให้กิน
มะเขือพวง
แล้วก็เลยอ้วกออกมา
อ๋อแล้วมะเขือพวงเนี้ย
มะเขือพวงนี้
มะเขือพวงนี้ยิ่งไม่ยุ่งเข้าไปใหญ่เลย
เมนูโปรดของคิมมอนที่ชอบกินเวลาไปทำงานคือ
ราดหน้าเส้นทอด
ถูกต้องค่ะราดหน้าเอาเส้นต้องเส้นต้องไปทอดด้วย
ไม่เป็นเส้นทอดครับผม
เส้นทอดมันมีกิมมิกหน่อยเพราะว่าเส้นจะกรอบมาก
ของพกติดตัวที่คิมมอนขาดไม่ได้คือ
พระเครื่อง
โอ้ย
ถูกต้องอ่ะ
ฝีมือว่ะฝีมือ
เฮ้ยนางถูก นางแม่นนางถูกเยอะ
อุ้ยอันนี้ไม่ใช่ตอบกันง่ายๆนะ
จริงๆแล้วไม่ใช่ตอบแค่พระนะพระเครื่อง
อืม เออ
เครื่องรางเลยอ่ะ
เออ
พฤติกรรมน่ารักที่สุดของคิมมอน
ทำตัวแบ๊วครับผม
ถูกต้องค่ะยังไงยังไงเลย
น่ารักจะตายไหนทำให้ดูดิ
ทำแบบให้คุณผู้ชมดูหน่อย
เออแบลใช่ไหมแบลใช่ไหม
แบ๊วแบ๊ว
หนึ่งสองสามเย้ ใจ โอเค
เกมที่คิมมอนกำลังติดหนักมากที่สุด
โอ้โหเกมเหรอ ไฟ เอ็ม
อ่า
L L
เป็นคำตอบที่
อ่ะผิดก็ได้ยอม
ก็คืออ่ะยอมผิดก็คือผิด
เป็นเกมแบบหนีผี
ผิด อ่า
แต่อันนั้นของคุณมันเป็นเกมแบบใช้ชีวิต
ใช้ชีวิตเป็น simulation ชีวิต
อืม
เครื่องประดับที่คิมมอน love ที่สุดคือ
ตุ้มหูแน่
ตุ้มหูเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผมเขามีเพิ่มอีกก็คือตุ้มหูกับสร้อย
ต่อ นี่จะถูกทุกข้อเลยเหรอเนี่ยอืมเก่งว่ะ
เฮ้ยเกือบทุกข้อเลยอะ ท่าเต้นประจำตัวของคิมมอนแบบไหนโชว์หน่อย
ๆท่าเต้นท่าเต้นประจำตัวพี่เหรอ
ผมทำมือเป็นแบดบินเป็นมอไซค์อย่างนี้เหรอ ซึ่งผมไม่ได้ขนาดนั้นผมก็ไม่เคยเต้นผมก็จะแบบว่า
คุณ
ผมก็เป่าถือแก้ว โยกโยกโยกอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้
แค่นั้น ถือว่าผิดคำพูดติดปากของคิมมอนที่คุยกับคอปเตอร์
ผมจะเรียกเขาว่าคอปแต่ไม่ได้เตอร์ชื่อเตอร์
เพราะฉะนั้นกี่ข้อ
คอป
ถูกสี่ผิดสี่เพราะฉะนั้น้
โอ
จอกว่ะ
คิมมอนชนะ
จอก แต่จริงๆอ่ะเสมอได้นะเพราะว่าเกมอ่ะเกมอ่ะเขาก็เรียกว่าถูก
แต่จริงๆก็ถูกห้าได้ไง เฮ้ยถือว่าเท่าเทียมนะนะฮะอ่ะถือว่าเสมอกันเฮ้ยเขาเสมอกันอ่ะ
ไม่เป็นไรผมยอมผมผมยอมแพ้เพื่อพี่
อ่ะในเมื่อยอมลงโทษ
นักแสดงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีเลเวลใช่ไหมครับพี่ผมจะเล่นเลเวลไปเรื่อยๆห้าสี่สาม
อ่ะมีเลเวล โอเค
ต่อ action
สอง มีความสุข มีความสุขนิดหน่อย มีความสุขขึ้นอีกนิดนึง มีความสุขปานกลาง มีความสุขมาก เสียใจ เสียใจเล็กน้อย เสียใจปานกลาง เสียใจมาก โกรธ โกรธเล็กน้อย
กดเล็กน้อย
ไม่อยากคุยด้วย โกรธปานกลาง โกรธมาก มากกว่านี้ มากที่สุด มากจนอยากต่อย
โอ้ยดูใช้ได้ อ่ะช่วงหน้าคู่จิ้นจะต้องทำอาหารทำกันแบบว่าให้จิกหมอนกันเลยนะฮะทำกันไปจับมือกันไปอังกันไป
เอออืม จริงเหรอฮะ
อ๋อประมาณนั้นเลย
ผมว่ามันอาหารมันจะไม่เสร็จเลยครับจับมานั้น
อย่างอื่นจะเสร็จแทนนะฮะ
ใช่ฮะ
อืม
ตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อ ตื้อ
ผมว่ามันจะเลยกว่าเดิม
ลองเลยไหม
เบอร์เบอร์เบอร์ slow motion
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ยกินเองก็ได้
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยเมนูของผมคือพะโล้แห้งหมูสามชั้น
ส่วนของผมนะครับผมข้าวผัดสับปะรดซีฟู้ดครับผม
ผมจะใส่เครื่องประกอบไปด้วยหอมแดงกระเทียมนะครับรากผักชี
แล้วผมจะ แล้วผมจะใส่เนยครับผม
จะใส่เนยตั้งไฟก่อนไหม
ผมอธิบายก่อนไงพี่
อ๋อโอเค
อธิบายก่อน explain ก่อน
ผมเนี่ยทำข้าวผัดสับปะรดเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบหลักๆเลยแน่นอนต้องมีสับปะรด
อ่า อ่า
เราจะไม่ใช้น้ำมันในการผัดข้าวผัดเราจะใช้เนย
ใช่ เพราะว่าไม่ใช่ข้าวผัดมันเทศ
ใช่ถูกต้องพี่เอกกี้ครับ
อืม
เราจะมีข้าวครับผมว่าเราทำข้าวผัดนะครับผมอันนี้คืออะไรอ่ะพี่
หอมเจียว
เจียวเออ
หอมเจียวครับผมแล้วก็ถั่วครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับผมโอ้
มะม่วงหิมพานต์ ลูกเกดลูกเกดหอมแครอทแล้วก็หอม
ลูกเกด หัวหอมหอมใหญ่
ผงกะหรี่
อันนี้ผงกะหรี่กุ้งสดเพราะว่ามันเป็นซีฟู้ดครับผมพี่คิมเปิดเตายังไงนะ
แล้วทีนี้ขั้นตอนต่อไปใส่อะไร
ใส่แครอท
ใส่กุ้ง
ไม่ใช่ใส่หอมก่อน
คุณสองคนใครห่วงหล่อมากกว่ากันคะ
ขี้คิมมอนครับ
ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกครับแค่แบบว่าชอบชอบแบบเล่นๆครับแกล้งๆมากกว่า
ใครติดคุณแม่มากกว่ากันคอปเตอร์
โอ้อันนี้ไม่ต้องสืบ
โอ้คอปเตอร์อยู่แล้ว
ค่ะ
คอปเตอร์ครับ
คุณแม่มาด้วยวันนี้น่ารักเนอะ
มา มาทุกวันเลย
คุณแม่มารับเช็คหรือว่าคุณแม่มาดูแล
มารับเช็ค โอ้ย
ขอขอให้มันกระเด็นใส่มือ
ใช่
ไอ้เครื่องที่เราทำเนี่ยไม่ต้องละเอียดมากนะเอาให้พอมันมีกลิ่นหอมออกมาก็พอ
ตอนนี้ครับผมกำลังจะใส่กุ้งลงไปผมควรใส่หมดเลยไหมทุกคนควรใส่หมดเลยครับ
ถ้าเป็นสูตรที่
สูตรไงพี่
เราฝึกมานะฮะก็คือเราจะใส่หมู
ยังไงครับ ใส่หมู
สามชั้นนะฮะเอาชั้นหนาๆเลยนะครับเข้าไปแล้วก็คนคั่วเนี่ยนะจนมันสุกนะครับแต่ตอนนี้ด้วยเวลาจำกัดนะครับผมก็เลยเอาหมูเนี่ยนะครับผมไปเขาเรียกว่าไปหมักกับเครื่องพะโล้มาแล้วเรียบร้อยแต่ว่าก็ยังไม่สุกนะอันไหนที่ผมตำไม่ละเอียดผมก็จะเอาออกนะฮะ
อ่า อุ้ยหอมจังเลยอ่ะ
เนี่ยเอาออก
ของพี่คิมอ่ะคือจริงๆแล้วผมมาชอบกลิ่นกระเทียมมากเลยทุกคน
นี่ผมมีเทคนิคนะครับเวลาที่ทำหมูสามชั้นอย่างเงี้ยมันจะเกิดปัญหาบ่อยก็คือมันจะติดกระทะเพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้เราอาจจะต้องใส่ใจมันนิดนึงด้วยการที่เราจะต้องคนมันไปเรื่อยๆนะครับผมไม่เพื่อไม่ให้มันติดกระทะ
ยังไงพี่
คืออันเนี้ยจริงๆก็คือมันทำทำให้แบบว่าหมูติดรสชาติแล้วเข้าไปแต่ว่าตรงนี้เราหมักไปแล้วเพราะงั้นเราก็จะข้ามขั้นตอนนี้ไปนะครับอธิบายให้ฟังแล้วกันเผื่อใครอยากจะไปทำตามนะครับไอหมูหมักตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเอาหมูสามชั้นสดๆมานะครับมันก็ต้องใส่น้ำมันหอยนะครับผมซีอิ๊วดำครับผมแล้วก็ซอสปรุงรสนะครับใส่เข้าไปให้มันเป็นอย่างนี้อันนี้เราหมักไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
มีที่หนีบไหมอ่ะ
ไม่งั้นเราจะใส่เครื่องพะโล้เลยเครื่องพะโล้เนี่ยแล้วก็ผงพะโล้นะครับผมจะใส่ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าผมจำไม่ได้ชื่ออะไรบ้าง แล้วนะครับผมเราจะ add on ความพิเศษมันลงไปนะครับ
ยังไงครับพี่
ด้วยนี่เขาเรียกว่าเป็นเทคนิคเล็กน้อย
เทคนิคนะ
สุราจีน
สุราจีน
นะอยากเมามากใส่มากอยากเมาน้อยใส่น้อย
อยากมามากๆอะฮะ
ทั้งใส่ให้หมดเลย
เอาจากลงไป
สุกยอกแล้วก็เต้าเจี้ยวนะเต้าเจี้ยวเนี่ยใส่สักแบบว่าอันนี้ผมตามเซนส์ตัวเองเลยนะ เสร็จแล้วนะฮะคลุกเคล้าเข้ากันผ่านเวลาเล็กน้อยนะครับทีนี้เราก็จะเริ่มทำให้มันเป็นพะโล้แล้วนะครับด้วยการอะไรด้วยการเติมน้ำเข้าไปนั่นเองฮะ แต่เดี๋ยวผมขออันนี้ก่อนนะฮะ เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยดำ
ตอนนี้ผมใส่แครอทลงไปแล้วครับคือผมมาทำกุ้งเสร็จแล้วแบบว่าคือสุกประมาณนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาผัดกับข้าวต่ออีกทีนึงแต่ว่าเราก็เอากุ้งไปพักก่อนตอนนี้เราก็
อืม ใส่น้ำ
ผัดเครื่องก่อนให้เพราะว่าผมรู้สึกว่าจำได้ว่าแครอทมันจะสุกยากกว่า
และทีนี้เนี่ยขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ยาวนานที่สุดนะฮะคือการตุ๋นตุ๋นมันจะต้องรอประมาณสี่สิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวเราจะผ่านเวลาแบบ
อ่า
ไปเลย
แต่ว่าผมอ่ะ
เอ่อ
มีสูตรใหม่ของผมผมจะใส่สับปะรดลงไปก่อน
น้ำตาลปี๊บครับเพิ่มความหวานนิดหน่อย
เพราะอะไรไม่รู้เหมือนกันครับทุกคน
เอ่อผมจะเน้นไปทางออกมีรสชาติที่หลายมิตินะครับมีความหวาน
หลายมิตินะครับ
มีความเค็ม
อ่า
นะครับผมแล้วก็มีความหอมๆเผ็ดๆนิดๆนะครับผมตัวพะโล้ทั่วไปจะหวานๆเจี๊ยบๆใช่ไหม
อ่า หลายมิติ อ่า
แต่ผมจะแบบไม่เอาหวานจ๋าขนาดนั้น
ไม่เอาหวานจ๋านะ
ใช่ครับ
ผมกดสับปะรดเพราะว่าผมอยากให้น้ำสับปะรดมันออกมาครับผมทุกคน
อร่อยอร่อยอร่อย
ผมจะผัดข้าวลงไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพอผมผัดข้าวพักระยะผมจะใส่ซอสลงไปด้วยนี่เป็นการเตรียมข้าวที่ดีมากครับข้าวผัดเนี่ยแม่ผมสอนเสมอว่าแบบว่าให้เอาไปแช่เย็นก่อน
มอนเตอร์มันมันแห้งอ่ะนะ
ใจเย็นดิพี่นี่ไง มาแล้วเนี่ย
เอออะไรอะไร ซอสซอสปรุงรส
ไม่ถนัดกว่าเดิม
แค่จับก็ไม่ใช่นะคือขอเพลงด้วยนะครับตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อ ตื้อ
ผมว่ามันจะเลอะกว่าเดิม
เป็นไง
ร้อนโอ้โห
น้ำตาลหน่อยไหม
สุดยอด
รักน้องต้องชิมว่ะรักน้องต้องชิมว่ะ พี่ขอแบบเค็มอีกหน่อยได้ป่าวะมันจะอร่อยแบบสุดใจเลย ของผมก็รอให้มันเขาเรียกว่าตุ๋นจนหวดฮะตุ๋นจนเหนียว
กลิ่นกำลังดีเลยอ่ะ
อร่อยอร่อยของผมอร่อยเลย
นี่เมนูนี้คือแจกแฟนๆได้เลยใช่ไหมคะ
ทานได้ครับ
แจกได้แจกได้เลยเนี่ย
ทานกับข้าวอร่อยมากท้าท้าให้กิน ส่วนใหญ่เขาจะเป็นไฟผมเป็นน้ำไง
อ้าว
โอ้ยตายแล้ว
แล้วมันน่ารักจริงๆฮะ
อ่าลื้อลื้อโชว์หมีหน่อย
อ่าแน่ โอ้โหอร่อยจริง จริงๆแล้วต้องเรียกว่าหมูสามชั้นพะโล้แห้ง
อ่า
อ่าอย่างนี้ดีกว่าครับผมเป็นเมนูที่คอปเตอร์ชอบสั่งทานเวลาไปทำงานเป็นประจำทีนี้ก็เลยตัดสินใจว่างั้นสักครั้งหนึ่งรู้จักกันมาตั้งนานลองทำให้เขาทานดูแล้วกัน
อ๋อเหรอ
คือที่ผมเลือกทำเมนูนี้เพราะว่าจริงๆแล้วส่วนตัวคืออยากกินเองด้วยฮะและอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้พี่คิมลองทานฝีมือผมด้วย
อืม เออแล้วข้าวเป็นไงเราก็ไม่รู้เพราะว่ากุ้งสามารถที่จะบดบังข้าวมาได้หมดเลยเดี๋ยวต้องลองผัดกันชิมหน่อยสิ
อืม เป็นไงข้าวของคอปเตอร์
หอมดี
เออ
อืม
ทานได้เลยครับขายได้เลย
เฮ้ยเขาก็เก่งกันนะเขาทำได้เหรอ
อืม ได้อยู่ใช่ไหมเคี้ยวได้อยู่นะอร่อย
ถ้าตุ๋นนานๆหน่อยมันก็จะนุ่ม
ใช่ครับ
อันนี้เป็นรสชาติที่ผมชอบเลย
รสดีเนาะ
เค็มๆหวานๆมันๆ
ถ้าทานกับข้าวจะเลิศที่สุดในโลก
ไหนพูดถึงความประทับใจซึ่งกันและกันหน่อยตรงนี้
ปกติเนี่ยถ้าเกิดคนทำงานกันมาสี่ห้าปีไม่ต้องอะไรหรอกครับคนอยู่ด้วยกันเพื่อนมหาลัยเพื่อนมัธยมอะไรมันก็จะมีปัญหากระทบกระทั่งกันตลอดใช่ไหม
อืม
แต่ผมทำงานกับเขามาทั้งที่งานมันซีเรียสมากนะครับ
เนาะ
งานในวงการบันเทิงเนี่ยมันมีปัญหาให้กระทบกระทั่งกันตลอดเวลาแต่แปลกมากที่ผมไม่เคยทะเลาะกับคอปเตอร์เลยห้าหกปีเหมือนเราใครเบาใครเป็นไฟคนนั้นเป็นน้ำใครเป็นไฟคนนั้นเป็นน้ำอะไรเงี้ย
พี่คิดเองอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า
ใครเป็นน้ำคนนั้นเป็น ใครเป็นน้ำคนนั้นเป็นไฟ
ก็ไม่รู้ว่าส่วนใหญ่ผมเป็นส่วนใหญ่เขาจะเป็นไฟผมเป็นน้ำ
อ้าว
โอ๊ยตายแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าเออทำงานกับเขาแล้วมีความสุขนะแล้วก็ปลดปล่อยได้เต็มที่แสดงศักยภาพได้เต็มที่แล้วเขาก็
อืม
อืม
เวลาเขามีอะไรเขาก็ไม่กัก เต้นเก่งกว่าผมเขาก็สอนผมแสดงดีกว่าผมเขาก็สอนผมอะไรอย่างเงี้ย
เออเนี่ย ยิ่งถ้าเกิดว่าคู่กันจิ้นกันมันต้องช่วยกัน
มากครับ
นำพาไปในแบบการงานที่พัฒนาขึ้น
อืม
นะคอปเตอร์ล่ะ
ประทับใจที่พี่เขาเป็นคนที่เหมือนกับเขาเป็นคนที่มีมวลความสุขเยอะแล้วเขาเป็นคนแบบไม่ค่อยคิดเยอะไม่คิดเล็กคิดน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยแล้วเราอยู่กับคน positive เราก็จะมีความสุข
อืม
ใช่ครับแล้วมันมันมันเป็นสิ่งหนึ่งด้วยแหละที่อาจจะส่งผลให้ที่พี่คิมพูดอะว่าเราไม่เคยทะเลาะกันเลยตลอดระยะเวลาห้าปีที่ทำงานมาด้วยกัน
อืม อืม
เพราะว่ามวลรอบข้างของพี่คิมมันมีแต่ความสุขแล้วว่าผมอยู่ด้วยอย่างเงี้ยผมยิ่งรู้สึกว่าเออเราทำงานสนุกมีความสุขอยู่ด้วยกันก็แบบ
ครับ อืม
happy ครับ
ดีแล้วคุณทำไมใกล้กันแบบนี้เนี่ยปากคุณก็ต้องหอมด้วยนะฮะวันนี้เรามี gift set นะฮะ
เฮ้ย
<laughs> จากคาพิทาโน่นะฮะเพื่อปากสะอาดและช่องปากที่ดี
โอ้
เอ้ย
ใช้ยาสีฟันคาพิทาโน่มอบให้ทั้งสองท่านครับ
สุดยอด
ขอบคุณคร
ผม
ขอบคุณครับ
ับ
นี่นะฮะเอาไปใช้
นี่ love love scene นี่ต้องขยี้เข้าไป
จากอิตาลี
ต้องทิ้งเข้าไป จากอิตาลี
อืมเวลาจูบกันก็จะเป็นจูบแบบมีกลิ่นอายยุโรป
เออเป็นกลิ่นอายของยุโรป
เออในขอนิดนึงขอนิดนึงก่อนที่จะไปแบบเบาๆเบาๆแต่ไม่ต้องจูบจริงๆนะเบอร์เบอร์เบอร์ slow motion โอ้
ใช่ เบาๆใช่ไหม เบาๆเลยใช่ไหม
โอ้ยพี่
ย โอ้
โอ้ยพี่
ย
นี่นี่ไม่ไม่ slow เลยพี่ แม่แม่ชิมหน่อยเถอะชิมข้าวผัดเตอร์หน่อยอยากให้แม่ภูมิใจ ภูมิใจไหม กล้องถ่ายอยู่เร็วภูมิใจไหม
ได้อยู่ได้อยู่
แม่ไม่ได้อยู่เร็ว
ได้ค่ะ อร่อย อร่อย มีหวานไม่เค็มมาก ข้าวแห้งดีไม่แฉะ
รสชาติแห่งความรัก
โอ้โห
ร้านในวันนี้ที่จะมารีวิวนะฮะร้านกุ้ยช่ายน้องหมีนะฮะเจ้าแรกเลยร้านอาเฟงลี่คุณโน
อาเฟงลี
สวัสดี่ฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาเฟงลี่นี่ไม่ใช่แบบว่าเอ้ยมันมันมันจากคำว่า friendly
ใช่ครับ
อ๋อจะเป็นเป็น
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คงจริง
เป็น
เป็นของจีนก็
เป็น
คงจริง
ต้องพูด
คงจริงก็เลยต้องพูดว่าอาเฟงลี่อ่าอาเฟงลี่
อ่ะอาเฟงลี่อ่ะ อ่างั้นวันนี้ก็พูดแบบนี้เลยนะ
ไม่ต้องเดี๋ยวคงรู้ไม่รู้เรื่อง
โอเคไม่รู้เรื่องเหมือนกันไง
ใช่นะเริ่มต้นกุ้ยช่ายน้องหมีเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงต้องเป็นน้องหมีนะ
อ่า
ใช่ครับผมก็จริงๆกุ้ยช่ายเนี่ยมันมาช่วงโควิดเลยฮะ
อืม
ตอนนั้นก็ว่างๆครับแล้วแล้วคุณแม่เนี่ยเขาก็ทำกุ้ยช่ายให้ทานโดยที่ผม
ครับ อืม
ไม่เคยรู้มาก่อนว่าคุณแม่ทำเป็น
อ่า
มองว่าเออมันน่าจะขายได้นะอะไรเงี้ยมันมันรสชาติใช้ได้อย่างเงี้ยครับ
อันนี้เป็นเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในไทยเลยแล้วทำไมถึงคิดว่ามันจะต้องเป็นหมีอ่ะ
ใช่ครับ ทีแรกก็ทำโบราณครับทำแบบโบราณแล้ว
อ่า
เรารู้สึกว่าเราเราเปิดคาเฟ่แบบใช้บ้านเป็นคาเฟ่เองเนี่ย
อืม
อ่า
ครับ
มันไม่มีจุดเด่นอะไรก็เลยมองว่าเราน่าจะมีกิมมิคอะไร
อืม
กิมมิก
สักอย่างครับ
เออ
โอ้
แล้วก็มองไปถึงลูกสาว
อืม
ลูกสาวผมตอนนั้นยังประมาณหกเดือนเองพี่
อ่า
อ๋อเหรอ
หกเดือนก็เหมือนตุ๊กตาเหมือนหมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็
อ๋อ
ลองหาตัวแทนของลูกสาว
อ๋อลูกสาวน่ารักเหมือนหมี
มาอยู่ใน
เชิญเชฟมาทอดกุ้ยช่า
อ๋อ
อ่า
ยดีกว่า
อ่า
เชฟสวัสดีค่ะ
หวักเล
สวัสดีครับ
อ่าเชฟมาทางหนู
วักลีครับ
หวักเล
คอปเตอร์ต้อง
เจ๊ครับ
ครับ
มาทางนี้หน่อยทีนี้มาดูเมนูอื่นๆของที่ร้านอาเฟงลี่ด้วยมีอะไร
แต่อย่างเงี้ย ครับผม
อาเฟงลี่
บ้างฮะ
ก็ที่จะเป็น signature อีกตัวก็เป็นผัดหมี่ฮ่องกง
ผัดหมี่
อ่
ครับแซ่บครั
ฮ่องกง
า
บผัดหมี่
อ่า
ผักหมี่
ฮ่องกง
อ่า
แล้วก็
ฮ่องกง
หมี่ถ้าไม่ได้อยู่ในฮ่องกงนี่ผัดไม่ได้
อันนี้จะ
ใช่
ตรงนี้เป็นผัดหมี่กินกันปะเพราะว่าอยู่ที่นี่ไง
แม่ กิน
อะไรอีกฮะ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอดแน่ๆ
เอ่อเตี๋ยวหลอดครับผม
อุ้ยเดี๋ยวหลอดน่ากินมากนะ
จำเรื่องได้
อือหือก็เอ่อผัดหมี่หม่าล่าครับ
อันนี้น่ากิน
ผัดหมี่มาล่า
อ๋ออัน
ก็คือรสหม่าล่าเลย
จะเป็นรสชาติเผ็ดๆหน่อย
อ่า
คงไทยสมัยนี้ชอบกินหม่าล่านะ
ใช่เป็นเป็น
ครับ
อืม
เทรนด์ตามเทรนด์เลยเหมือน
พวกอย่างเร็วหรือไม่เล่นรสชาติเลยอ่ะ
อ่
อ๋อ
ว่าต้องกินกันหน่อยกินกัน
า
อ่ะ
ป้า
กินกับปลาร้
กินกันปะ
กินกันป้ากินกันป้า
า
ฮะกิน
กินกันหน่อยเลยว่ะ
หมายถึงกินผักหมี่เหรอ
ก็ใช่อะสิจะกินอะไรกัน
นึกว่าจะมีอย่างอื่น
มากินกันป้า
เออ เออ
ชิมหน่อยสิชิมหน่อย
อาชิมหน่อย จากร้าน
อาเฟงลี่
อาเฟงลี่จ้ะ
อาเฟงลี่ เอ๊ะทำไมกินไม่เข้าเลย
เอ้ยนั่นน่ะสิ
อ๋อติดแฟคิว
อื
อืม
ม ดี
ผมว่ามันอร่อยอร่อยแต่ว่าหม่าล่าสดชื่นมากเลยครับ
อร่อยอร่อยมากอร่อยมากหม่าล่า
ใช่ผมผมก็ผมผมกำลังจะบอกว่าหม่าล่าเนี้ยเหมือนที่ตอนคือพวกผมมาเคยไปทัวร์ที่ประเทศจีนกันมาครับแล้ว
ครับ อือหือ
พอผมกลับมาผมกลับมากินที่ประเทศไทยอ่ะ
อือหือ
ผมไม่ค่อยเจอความรู้สึกของหม่าล่าที่มันเหมือนแต่อัน
จริง
อืม
เนี้ยพอผมกินอ่ะแล้วมันมันมันเหมือนเลย
นะฮะ
คุณ
ครับผม
ยังไง
คุณสามารถซื้อแล้วไปทอดเองที่บ้านได้เลย
ใช่ครับ
โอ้ยนี่ขออนุญาตนะ
อ๋อเป็นแพ็คสุญญากาศ
ใช่ครับ
สุดยอด
มีเป็นแพ็คให้เลยแพ็คนี้เท่าไหร่ฮะ
ใช่ครับ อันนี้แพ็คละหนึ่งร้อยบาทครับผม
หนึ่งร้อยบาทมีนี่
ครับ
หกหมี
หมีหกหมี
ผงหมี
ครับ
ไปทอดเองได้เลยแบบนี้ง่ายๆ
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสั่งสั่ง delivery ได้ไหม
ได้ครับ
ติดต่อที่เบอร์อะไรฮะ
ก็โทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ครับ สี่ สี่ เจ็ด เก้า สอง ห้า หนึ่ง ครับ ก็ Facebook นะครับ ก็เข้ามาที่หน้าเพจก็ได้ครับ พิมพ์ว่าร้านอาเฟงลี่ครับ
อื
ร้านอาเฟงลี่
ใช่ครับ
ม ชื่อ unique ครับรับรองว่ามีเจ้าเดียวแน่นอนมาแล้วอุ้ยแล้ว
ใช่
อ่าพี่กินก่อนเลย
ใส่ไม้น่ารักด้วยแบ๊วๆเออเออแต่พอมันเป็นหมีแล้วมันน่ารักจริงๆแฮะ
อ่าลือลือโชว์หมีหน่อย่
อ่าแน นี่หมีของอัว
อ่าแน่ โอ้ก็มีหมีเหมือนกัน
ก่อน ฝากร้านหน่อยครับผม
ที่ร้านก็จะเอ่อมีเนี่ยฮะเมนูเป็นกุ้ยช่ายเป็นผัดหมี่ฮ่องกง
อืม
อะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวหลอดมีผัดหมี่มาล่าครับ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook นะครับ ร้านอาเฟงลี่ครับผมแล้วก็มี
อืม
ไอ จี ด้วยรวมถึงเบอร์โทรนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด เก้า สอง ห้า หนึ่ง ครับผม
อ๋อ
ส่วน ไลน์ แอดก็เอ่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ครับผม
ว่าร้านอาเฟงลี่ครับ
ร้าน
อ่ะวันนี้ขอบคุณร้านอาเฟงลี่ด้วยนะฮะที่มาออกร้านให้เรารีวิวกันนะฮะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
อื
อ่ะคอปเตอร์
ม
ครับพี่
คิมมอนฝากงานหน่อยลูก
คิมคอปนะครับผมปีนี้เราก็จะมีเอ่อซีรีส์ด้วยกันเนาะถึง สาม เรื่องนะครับผมประกอบไปด้วย
ครับผม
หนึ่ง หนังสั้นในโปรเจกต์ Close Friend นะครับผมอีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้เปิดตัวนะครับผมแล้วก็ Gen Y Season สองนะครับผมในปีนี้มาแน่นอนนะครับผม
ในในที่สุดใดๆก็คือติดตามงานเราได้ที่เอ่อ Star Hunter เอ่อ Entertainment นะฮะผมแล้ว
ถูกต้องครับผม
อืม
ก็ ไอ จี หลักของพวกเรานะครับ เค ไอ เอ็ม เอ็ม โอ เอ็น จุด ดี เจ ครับ
แล้วก็ ซี ซี โอ พี ที อาร์ นะครับผม
ฝากด้วยนะครับ
นะติดตามนะจริงๆแล้วค่ายนี้เนี่ยมีอีกหลายคนเดี๋ยวไปชวนเพื่อนๆมาอีกใช่
ใช่ใช่ใช่มีครับ
อ่ะขอบคุณนะฮะคอปเตอร์แล้วก็คิมมอนด้วยนะขอบคุณนะคะเด็ก
ขอบคุณนะครับพี่ครับ
ขอบคุณพี่เอกกี้เช่นกันครับ
ๆผู้ชมสามารถชมรายการย้อนหลังและคลิปเบื้องหลังภาพหรือสนุกได้ใน Facebook ไอ จี TikTok Twitter T-REC Channel นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ใน YouTube ด้วยนะครับ T-REC Channel นั่นเองนะฮะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะฮะ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
ทำบาราดำทำพาม
วันนี้อิ่ม